ครับตอนนี้ก็สรุปสาเหตุเลยนะครับ สาเหตุคือทิ้งไว้นาน ทิ้งไว้นานแล้วก็น้ำมันตกตะกอนนะครับ ทำให้ดึงไม่ติดเจ้าของก็ดึงจนเหนื่อยเนาะเราต้องลอง เอาอย่างง่ายไปก่อน คือผมทำอย่างง่ายไปก่อนนะเมื่อกี้ผมผมเช็คกำลังอัดเนาะกำลังอัดไม่มีปัญหา มาเช็คดูไฟ ไฟก็ไม่มีปัญหา นี่ก็ยังปัญหาน้ำมันอย่างเดียว แล้วก็เอามืออุดนะครับเอามืออุดรูนี่เอามืออุดรูไอดีเวลาเราดึงสตาร์ทเนี่ย มันก็จะมีแรงดูดเนาะถ้าว่าอาจจะมีสมมติว่าน้ำมันข้นเหนียวอะไรที่ว่ามันมาติดอยู่ที่นมหนูนะครับ เวลาเราอุดนี่ดึงสตาร์ทมันดึงแรงมันก็สามารถดูดออกมาได้พอมันติดได้เนี่ยเราต้องเร่งนะครับเร่งแล้วสลับกันสลับอุดปล่อยอุดปล่อยนะครับมันก็จะดูดดูดออกทิ้งเนาะ ดูดทิ้งแล้วก็พอดีตอนนี้น้ำมันเนี่ยเป็นน้ำมันที่อยู่นานละ นี่ครับสมมุตินะเราลองดูนะครับถ้าเราเปิดสมมุตินะเราหนึ่งสองสาม ล็อกคันเร่งไว้นะครับถ้าติดมันก็เร่งนิดหนึ่ง ถ้ามันติดแล้วเราก็ไปกด เราก็ไปกดคันเร่งเลย แล้วตอนล็อกคันเร่งเนี่ยมันอยู่ที่เรานะครับเราจะตั้งให้มัน เร่งมากเร่งน้อยได้ แต่เมื่อกี้ผมเอาเร่งมากนิดหนึ่งเผื่อน้ำมันท่วมมากเนาะ นี่ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับ อยู่เลยครับเดี๋ยวเราก็ต้องเช็คตามขั้นตอนนะครับ อตอนนี้เราก็ลองกำลังอัดก่อน อ้าวกำลังอัดไม่มีปัญหาครับ ถ้ากำลังอัดไม่มีปัญหาเดี๋ยวดูไฟ เราดูไฟหัวเทียน เพราะว่ากำลังอัดดีไฟดีน้ำมันดีมันต้องติด อันนี้ดูสีก็คือไม่น่ามีปัญหานะครับ ถ้าสีหัวเทียนนี้ก็คือการเผาไหม้หมดจดดี เราก็ดูไฟ ว่าไฟมีไหม เนี่ยไฟดีไฟใช้ได้ นี่ครับเห็นนะครับ ไฟใช้ได้ไฟใช้ได้ นี่ก็เหลืออีกประเด็นเดียวน้ำมัน กำลังอัดดีไฟดีตอนนี้ดูน้ำมัน ลองเปิดน้ำมันดู น้ำมันนี่เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะเราไม่รู้ข้อมูลเนาะว่าจะเป็นน้ำมันที่เก่าอยู่ก่อนหรือว่า น้ำมันเพิ่งเติมใหม่ อืมฉันรู้รู้สึกอันนี้อันนี้ก็มีโอกาสว่าเป็นน้ำมันที่เติมไม่นานเนาะ เพราะว่าบางบางทีถ้าเป็นนานๆนี่มันจะไม่เย็นเลยนะครับ จุ่มมือจุ่มนี่จะไม่ไม่มีผลนะไม่เย็นเลย น้ำมันนี่มันมันก็ต้องเย็นนะ ขั้นตอนนี้ผมจะลองเช็คตัวล็อกคันเร่งนะครับ นะเราต้องกดหนึ่งสองสาม แล้วปล่อยหนึ่งกับสองนะเหลือกับสามไว้ แล้วก็มาดู แสดงนี่ตัวล็อกคันเร่งไม่มีผลนะครับเราต้องมาปรับ เราต้องมาปรับตั้งตัวนี้ ปรับตั้งตัวนี้ให้ให้มันเวลาล็อกคันเร่งให้ลูกเร่งลอยก่อนนะครับ เราตั้งให้ลูกเร่งลอยก่อน นี่ครับ สำหรับเครื่องนี้เดี๋ยวผมจะ ไอ้ล็อกคันเร่งไว้นะครับแต่เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ เราจะล็อกคันเร่งก็กดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่าแล้วปล่อยหนึ่งสอง ล็อกคันเร่งแล้วอ่าเราตอนนี้เรามาดูนี่ เรามาดูลูกเร่งนะครับ หลังจากล็อกลูกเร่ง ดูลูกเร่งว่า นี่ครับ ดูลูกเร่ง ลูกเร่งต้องลอยนะครับตอนนี้มันไม่ลอยเราต้องมาตั้งนี่นะครับตั้งสายนี่หมุนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยถ้าเราหมุนยิ่งหมุนมากมันก็ลอยขึ้นเยอะนะ แต่ลอยเยอะไปก็ไม่ดีมันจะเร่งมากไปเราให้มันลอยเนี่ยสัก เนี่ยสักนิดหน่อยที่เห็นนี่นะครับมันก็จะเร่งไม่ค่อยมากเนาะ อันนี้ก็ได้แล้ว เนี่ยอันนี้คือเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าปลดปลดปลดคันเร่ง เนี่ยก็ลงขนาดนี้ ตอนนี้เราเราเปิดน้ำมันแล้วเราต้องลองไล่ดูเนาะไม่รู้ว่าน้ำมันในนี่มันลงหรือเปล่าเนาะ อ่าลงอยู่ครับอ่าปล่อยทิ้งเลย อ่าน้ำมันนี่ลง นี่เจ้าของเขาก็สตาร์ทจนเหนื่อยแล้วนะครับมันไม่ติดก็มาทิ้งให้ช่างเนาะ เราก็เอาแบบง่ายไปก่อน คือน้ำมันในนี่ไม่มีปัญหาเราไม่ยังไม่ต้องถอดคาบิวครับ หลังจากล็อกคันเร่งแล้วเร่งลอยหน่อยนะครับแล้วก็เอามืออุด กดคาบิวแล้วดึงสตาร์ทหนึ่ง สอง สาม เนี่ยติดแล้วครับ ตอนนี้เราเราต้องทำอย่างนี้นะครับ นี้ อาการนี้คือ น้ำมันกินไม่พอครับ น้ำมันกินไม่พอ อาจจะ อาจจะ น้ำมันนี้ มีอยู่นานเนาะถ้าน้ำมันนี้อยู่ถ้าอยู่ที่นี่นานมันก็มีผลได้นะครับ ถ้าน้ำมันทิ้งอยู่นานนะ ถ้าอย่างนี้มันเบามันเบาดับเนาะเราต้องลองเร่งตัว นี้ อ่าลองล็อกคันเร่งอีกที ถ้าแบบนี้ปรับให้น้ำมันกินมากอีกหน่อย นี่คือเอาอย่างอย่างง่ายมาหายากนะครับ คือเสียงนี้คือเสียงน้ำมันมันกินไม่พอเนาะ มันอาจจะลงน้อยเกินหรือคุณภาพน้ำมันไม่ได้มีสองกรณีนะครับ เราลองปรับ ถ้าสมมติว่าคุณภาพน้ำมันไม่ได้เนี่ย เราปรับให้มันกินมากอีกหน่อยมันมันก็จะดีขึ้นเลยนะครับ แต่เวลาเราไปเติมน้ำมันใหม่ใส่แล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่ากินน้ำมันมากไปนะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้เราเราเลื่อนเนาะ ทำให้เข็มลอยขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง คือทำแบบง่ายเนี่ย เนี่ย เอาตัวรองไว้มาไว้ข้างล่างนะ ก็ทำให้น้ำมันเข็มลอยขึ้นก็น้ำมันจะกินมากขึ้นอีกหน่อยนะ ตัวรองนี่สองตัวอยู่ข้างล่าง นี่คือเราเราทำตอนนี้คือดึงเข็มลอยขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ให้มันลอยขึ้น แค่ความหนาของแหวนรองนะครับเพราะว่าเอาแหวนรองไว้ข้างล่างสองตัวนะตอนนี้ นี่ครับ แล้วก็ขันใส่ลงไปให้เรียบร้อยเนาะให้มันแน่นหน่อย เดี๋ยวก็ลองสตาร์ทดู เราลองดึงสตาร์ทดู เนี่ยได้แล้วครับ เนี่ยครับเพียงแต่ย้ายเข็มนิดเดียวเนาะ ย้ายเข็มนิดเดียว เสียงดีขึ้นมาแล้ว ถ้าถ้าแบบนี้ก็ปกติแล้วครับ อ๋อทีนี้ลองอีกทีแล้วครับเราไม่ต้องเร่งคันเร่งแล้วครับไม่ต้องล็อกคันเร่งแล้วเราดึงสตาร์ทได้เลยเปิดสวิตช์ดึงสตาร์ทได้เลย เสียงนี้ก็ถือว่าได้นะครับเสียงนี้ถือว่าได้แล้ว